ก็คือนี่ไชน่าทาวน์คอมเพล็กซ์ใช่ปะแล้วข้างหลังนี่ก็คือเป็นวัดพระเขี้ยวแก้วนะคะ
นี่นะครับ นี่เรากำลังเขียนชื่อทำอะไรกันกิฟ
ขอพร
เขียนชื่อขอพรใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าอ่านภาษาไทยออกไหม <laughs>
แล้วก็เขียนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาเยี่ยมบ้านเมืองท่านนะคะ พอดีปีนี้พวกกิฟได้ลอตโต้อเมริกาก็เลยขอให้ถึงคิวเคอร์เรนต์สาธุแล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีโอเค
เบียร์ถือรถไว้ให้หน่อย
หนูเป็นคนจุดเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากจุด
อันเนี้ยเทพประจำตัวของลูกกับพ่อปีเดียวกันเลยไบร์ทกับณิชา เนี่ย เห็นไหมปีแพะกับปีลิงพ่อต้องขอพรจากท่าน
กำลังขอพรกับเทวดาประจำปีนะครับ ประจำดวงเนาะ เห็นไหมสำหรับคนที่เป็นปีงูแล้วก็ปีมังกรเห็นไหมครับ ก็จะมีปีบอกตรงนี้ โอ้วัดที่นี่ใหญ่แล้วก็สวยมากนะครับ คือทุกจุดครับก็จะมีประติมากรรมที่เป็นพระอยู่ข้างซ้ายข้างขวานะครับ คือที่ประเทศไทยก็มีเนาะ นี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ที่บอกเห็นไหมฮะว่าจะมีข้างซ้ายข้างขวา ที่จะมีประติมากรรมมีพระอยู่ข้างในเนาะ อ๋อ มีตัวเลขด้วย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฝากดวงนะที่ที่เคยได้ยินมาแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับอืมพระท่านเตรียมทำพิธีขึ้นมาชั้นสองกันแล้วนะครับ เรากำลังจะเข้ามาดูข้างในนะครับ อ๋อ ข้างในนี้เหมือนมีรูปปั้นประติมากรรมต่างๆเลยฮะ นี่นะเป็นประติมากรรมข้างใน เอาอุ๊ยณิชา อาทำอะไรอ่ะ <laughs>
ขึ้นมาที่ชั้นสามของวัดแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย ก็คือจะเป็นแบบพระโบราณอืม
มีพระ ปางหลายๆแบบแบบเหมือนกันเนาะ อันนี้เหมือนพระไทยเลย
ใช่ มันก็จะมีประวัติอยู่ว่า ได้มาจากที่ไหนบ้าง
อ๋อเหรอเขาจะบอกว่า
ใช่ เป็นวัดที่มาแล้วแบบไม่เหนื่อย
ใช่
นะ
แอร์ชุ่มฉ่ำมาก
แอร์ชุ่มมาก สาธุ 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 อันนี้ขึ้นมาถึงชั้นสี่กันแล้วนะคะ
ไม่ใช่ ต้องถอดรองเท้าเหรอณิชาต้องถอดรองเท้า
นี่ไง ต้องถอดสิอ้าย
เขาไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่ได้
โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราก็เดี๋ยวขอเข้าไปทำบุญก่อนนะคะ ในนี้เป็นแบบพระเขี้ยวแก้ว ไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะ